สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพวกผมเป็นคนละฝันนะครับนี่ก็ตอนเย็นๆนะครับพามาดูรถพ่อน้องจรวดนะครับยกร่องมันนะครับ ตัวนี้นี่ ทั้งไถเบิกไถยกร่องนี่คันนี้เลยนะครับผมประมาณ10 ไร่เนาะ ไถเองเลยนะครับเพราะว่าถ้าจ้างนี่ก็10 ไร่นี่ก็ไถยกร่องก็ประมาณ 5,000 นะครับก็เก็บ 5,000 เอาไว้ก็มาไถเองใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ 2-3 วันก็เสร็จนะครับ นี่ แต่ก็ หญ้ามันจะเยอะหน่อยๆนะครับ ไถเองก็หมดค่าน้ำมันไม่ถึงพันนะครับ10 ไร่ ไถคราดแล้วก็ยกร่องนะครับ ถ้าให้รถใหญ่มาไถก็ไถกับยกร่องก็500นะครับ หรือว่าถ้าไม่ยกร่องก็ไถทุบอย่างเงี้ยก็500เหมือนกันนะครับ ถ้าไถทุบยกร่องนี่ก็อาจจะโอ้700 800น้องต่อไร่ ก็อาจจะเยอะนะครับค่าใช้จ่าย ของผมก็กำลังเสร็จไปนะครับที่ไม่มีคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูก็ แบบนี้แหละครับ จะถ่ายให้ดูทุกวันมันก็กลัวจะเบื่อกันเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายให้แป๊บเดียว นี่นะครับ ตัวนี้ก็โครงที่ออกมาใหม่นะครับ เก่าเขาใหม่เรา เฮ้ยเสียงนี่จัดจ้านเลย โอ้ นี่นะครับผมร่องก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ครับไถตัดรอบเดียวเนาะนี่ ก็สวยเลยนะครับ นี่ ดูไม่ดีนี่มองไม่ออกนะครับ มาแล้ว โอ้หอบดีจริงนะครับของผมนี่ไม่หอบเท่านี้หรอก โอ้โหคุณ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นผานสามนะครับไถตัดรอบเดียวเนาะ ของผมนี่ไถไปไถกลับก็จะช้าๆหน่อยแต่ของน้องนี่ก็ใส่ผานสามไถรอบเดียวนะครับ เอ้า มดใส่มด <laughs> นี่นะครับผมก็จะเป็นผานสามนะครับ มาดูร่อง นี่นะครับผม โอ้สวยครับร่องนี้ โอ้ มาแล้วนะครับ นี่นะก็จะกินประมาณนี้นะครับ ให้ตัดรอบเดียวนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จครับแบบนี้ โอ้เสียงนี่ สงสัยต้องมาทำแบบนี้บ้างนะของผมนี่ โอ้ไปเดินตามเลยรอบนี้ โอ้หญ้าเยอะนะครับ โอ้เฉียด โอ้ กินยาก <laughs> ตอนไถนี่น้องใส่1,200ไถนะครับแต่ว่ายกร่องนี่เอา1,300มายก โอ้ โอ้ สวยเลยแบบนี้นะครับ อีก4 เดือนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะได้หัวใหญ่แค่ไหนเนาะ พอถึงตอนนั้นนี่ จะรีวิวอย่างเดียวเลยนะรถผมนี่จอดแล้วครับทำของผมเสร็จนี่จอดเลย จะได้ถ่ายให้เพื่อนพี่น้องๆได้ดูนะครับ ว่ารถนี่ช่วงนั้นนี่นะครับมีตักมาจากทางบ้านอื่นด้วยนี่โอ้ หลายสำนักครับ ถ้าไม่ถูกเขาแจ้งจับท่อดังก่อนเนาะเพราะว่ามัน ยังไงล่ะ ปีที่แล้วก็โดนมาแล้วนะครับ <laughs> รถไถท่อดังโดนแจ้งจับ เดี๋ยวเรามาดูปีนี้กันนะครับ นี่ เสียงนี่จะได้จริงเลยคันนี้ สงสัยต้องไปทำตามแล้ว นี่นะครับผม โอ้สวยเลยนะครับร่องนี่ สวยๆเลยนะครับใหญ่ๆกำลังพอดีนะครับ ถ้าว่าไม่มีหญ้านี่โอ้ ยืนหนึ่งแน่นอนครับดูไม่ออกเลยว่ารถใหญ่กับรถเล็กนี่ถ้ามันไม่มีหญ้าเนาะ มาตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้แหละ ตรงนี้จะไม่ค่อยมีหญ้านะครับ ดูสิร่องเขา โอ้ ไม่แพ้รถใหญ่เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นี่ ดูสิ นี่นะครับผมโอ้ย ผมเจอนี่อายเลยครับผมไม่ได้เท่านี้เนาะ <laughs> สองรอบอีกต่างหาก <laughs> โอ้ แจ๋ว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  นี่นะครับผม โอ้ใช้ได้เลย นี่นะครับผม โอ้ ร่องใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ ใช้ได้ใช้ได้นี่รอบเดียวนะครับไม่ได้ไปกลับเนาะ เร็วด้วยนะครับ ผมว่าผมต้องไปจัดท่อแบบนี้แล้ว เสียงนี่โอ้ใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าโครงตัวนี้นี่ก็จะกำเลี้ยวนี่จะดีดหน่อยๆนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ไปเช็คเนาะเพราะว่ารีบทำงานนะครับก็ เอาแค่พอใช้ได้ก่อน ไป ไม่ได้เผาเลยเนาะนี่ตอนนี้ไถเลย โอ้โห โชคดีโชคดี หญ้าเยอะนะครับ ไปตามไปเลย ปุ๋ยตัวนี้นี่น้องจะใส่เป็นกระต่ายนะครับ 4600 แล้วก็ไอ้มงกุฎนะครับ 1888 เนาะแล้วเรามาดูกันตอน เก็บผลผลิตนะครับ นี่นะครับถ้าฝนตกดีมันราคาดีนี่ก็10 ไร่นี่เงินแสนแน่นอนครับ4 เดือน ระยะการทำงานจริงๆนะครับก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ถ้านับวันนี่ประมาณเดือนนึงแหละครับทำงานจริงๆนอกนั้นก็คือใช้เวลานะครับก็ต้องรอ ทำงานจริงๆก็ ไปเอาต้นมาตัดต้นตัดท่อนนะครับไถ แล้วปลูกฉีดยาหญ้าฉีดบำรุงนะครับ ก็ถอนถ้า นับวันจริงๆนะประมาณเดือนนึงนี่แหละผมว่า เอา นี่ก็ต้องรอดูแล้วครับถ้าราคา2 บาทนี่ฝนตกดีๆนะครับผมว่า น้องจับเงินแสนแน่นอนนะครับ ไถก็ไถเองด้วยนะครับมีแค่ค่าปุ๋ยเนาะ แล้วก็ค่าต้นมันนี่ก็ไม่กี่บาทนะครับ โอ้สวยจริงเลยตรงนี้ นี่นะครับผม สามผาน โอ้ยาก เกือบแล้วนะครับ ต้นทุนนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทเนาะของน้องส่วนของผมนี่ ค่าลำมันก็ ไปเอาของน้านะครับน้าให้มาเราไปขนต้นให้เขาแล้วเขาก็ให้ต้นมันมาแล้วก็ไปตัดเอานะครับก็ หมดไปประมาณ ค่ากินนี่แหละมันไม่ได้หมดค่าจ้างนะครับเพราะว่าไม่ได้จ้างนะครับพาพ่อพา เพื่อนไปอะไรอย่างงี้เนาะพาพ่อไปนะครับสามคนเนาะ นั่นแหละครับ ก็หมดค่ากินนะครับ ก็ไม่กี่บาท แล้วก็ไถก็หมดน้ำมัน10 ไร่ของผม10 ไร่แล้วก็ของพ่ออีกก็หมดน้ำมันไม่ถึงพันนะครับไถทุบเอ้ยไม่ใช่ไถทุบสิไถคราดแล้วก็ ยกร่องนะครับของผมนี่ไถ2 รอบนะครับเพราะว่ายามันเยอะ ก็ต้องไถ2 รอบนะครับ ไถแล้วก็คราดแล้วก็ไถแล้วก็คราดแล้วก็ยกร่องยกร่องในยกร่องไปกลับอีกนะครับแต่ว่าหมดน้ำมันไม่ถึงพันประมาณ1,000นี่แหละตีไปจริงเนาะ ถ้าทำเอาเวลางานจริงๆนะครับ ว่ามันเติมมามันก็ขับไปนั่นไปนี่ด้วยนะครับ ก็ ปุ๋ยอีก 4,000 4,900 นะครับ ซื้อสดไป นะครับรวมๆก็ยังไม่ถึงหมื่นหรอกของผมแต่ก็เสร็จไปแล้วนะครับเหลือนิดเดียว ก็ต้องรอดูผลผลิตนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายแค่ ค่า ยากำจัดวัชพืชนะครับ แล้วก็บำรุง ก็น่าจะไม่เยอะนะ 3,000 อีกก็น่าจะจบแล้วครับที่เหลือก็ใช้เวลานะครับมีฝนมีอะไรก็ดีหน่อย ถ้าไม่มีฝนเนี่ยก็คงใส่ต้องขนน้ำมา รดแหละ ยาเยอะนะครับ <laughs> มาดูฝั่งนี้นะครับผมนี่ชอบนะครับ ดินทรายด้วยนี่โอ้โห แต่ว่ามีร่มนิดนึงเนาะ ดูนะครับผม โอ้ตัวหลังนี่เป็นผานรถใหญ่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวก็เสร็จนะครับ นี่ก็จะเป็นร่องของน้องเขานะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยเลยแหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วน ใครยกแบบไหนนะครับสวยก็คอมเมนต์มาบอกด้วยครับ จะได้ไปลองดูนะครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับขอบคุณครับไปแล้ว